นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาปิปุพราสิมหา กะหิรามาราคุเนภหู เอวังชาเตนะมัจเจนะ กัตตพังกุสรังพะหุน ติ ณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกุศลกถา ว่าด้วยเรื่องกุศลสมบัติ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมเสริมบุญกุศล ที่คณะ ผู้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน เป็นญาติมิตร เป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนพ้องสัมพันธชน ของคุณแม่มณฑา โหรวิชิต มีจิตกตัญญูรู้คุณ ได้มาพร้อมใจทำบุญร่วมกันทำบุญเลยตั้งใจ บำเพ็ญให้เป็นไปอยู่ในบัดนี้ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณศรีธรรมภาณี พระเถระพระลูกชาย พร้อมด้วยพี่น้องทั้งหลาย ได้สมัครสมานสามัคคีกัน กำหนดวันพระราชทานเพลิงศพ คุณแม่ หรือโยมแม่ผู้ร่วงรับในวันนี้ โดยได้จัดที่มีตั้งแต่ภาคเช้า ต่อเนื่องกันไปจนถึงภาคบ่าย และในภาคค่ำอันมีกำหนดการที่ท่านทั้งหลายได้ทราบกันอยู่แล้ว ในภาคเช้านี้ ได้จัดที่มีพิธีบำเพ็ญกุศลพิเศษ คือนอกจากมีเทศแล้ว ยังอาราธนาให้พระสงฆ์ ผู้ทรงสมณศักดิ์ ผู้ทรงคุณูปการคุณอันยิ่งใหญ่ ได้มาสวดธรรมนิยามสูตร ต่อจาก การแสดงพระธรรมเทศนานี้ ท่านทั้งหลายที่มาร่วมพิธีอยู่ณบัดนี้ ก็จะได้ ปฏิบัติธรรม ด้วยการฟังเทศน์ด้วยการฟังสวด ปฏิบัติธรรมด้วยการสมาทานศีล ปฏิบัติธรรมด้วยการทำใจให้รักให้สมัครสมานสามัคคีกัน ให้มีความพร้อมเพรียงกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จึงกล่าวได้ว่าการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน ที่คณะลูกหลาน ตลอดถึงท่านผู้เมตตาผู้มีเมตตา ได้เดินทางมาร่วมพิธีอยู่ในขณะนี้ ได้จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคน ได้มาร่วมกันทำความดี หรือมาร่วมกันปฏิบัติธรรมณที่วัดบางแคใหญ่ การแสดงพระธรรมเทศนามีเวลาจำกัด จึงจะขอรวบรัด ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาโดยย่อ พอที่ท่านทั้งหลาย จะได้จดจำ นำไปเป็นปฏิปทาคือเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการฝึกหัด ชีวิตจิตใจของตน ให้เป็นคนใฝ่สูง คือมีใจน้อมไปในทางบุญทางกุศล ให้เป็นไปตามปฏิปทาของคุณแม่มณฑา โหรวิชิต ซึ่งท่านผู้นี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ทำดีให้เราดู ท่านอยู่ด้วยความดีให้เราเห็น เมื่อท่านจากไปแล้ว คุณงามความดีที่ท่านทำไว้ ยังไม่สูญสลายไปตามร่างกายของท่าน ยังคงมั่นอยู่ในความทรงจำของลูกหลาน ยังคงมั่นอยู่ในความรู้สึกของบุคคลทั่วไป ในวันนี้ ก่อนที่จะได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณโยมแม่มณฑา ท่านทั้งหลาย จึงได้มาร่วมกัน บำเพ็ญกุศลทักษิณาผู้อุทิศไปให้ท่าน การบำเพ็ญกุศลทักษิณาในวันนี้นั้น มีจุดประสงค์สำคัญอย่างน้อย4ประการด้วยกัน 1. เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศ 2. เป็นการเตือนจิตให้มีความกตัญญู 3 บูชาคุณแม่ผู้มีพระคุณ และ 4 เป็นการร่วมกันทำบุญ เก็บไว้เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงชีวิต ทั้งสี่ประการนี้ เป็นวัตถุประสงค์จงใจ แห่งการบำเพ็ญกุศล เนื่องจากคุณแม่มณฑา โหรวิชิตนั้น ท่านได้จากพวกเราไปแต่เพียงร่างกาย แต่ว่าความดีทั้งหลายนั้นยังคงอยู่ ความดีที่ท่านทำไว้ น่าที่จะได้จดจำจารึก ไว้เป็นบทเรียนสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ว่าคุณแม่มณฑาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้บำเพ็ญคุณงามความดีสมฐานะของท่าน ไม่ว่าท่านจะมีฐานะเป็นอะไร เมื่อครั้งยังที่เป็นเด็ก มีฐานะเป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ ท่านก็ได้ทำความดีเหมาะสมกับความเป็นลูกสาว คือเป็นลูกว่านอนสอนง่าย ช่วยเหลือกิจการงานของพ่อของแม่ โตขึ้นมาเมื่อเป็นนักเรียน ท่านก็เป็นนักเรียนที่ดี ตั้งใจเรียนดี มีความเคารพนบนอบต่อครูบาอาจารย์ดี มีน้ำใจไมตรีกับเพื่อนฝูงดี ครั้นต่อมาเป็นสาวแล้ว ท่านก็รักษาชีวิตของท่าน ให้มีความสะสวยสะอาด สามารถประคับประคอง ความเป็นสตรีที่จะเป็นศรีแม่บ้านในโอกาสต่อไป ต่อมาเมื่อท่านมีครอบครัว มีฐานะเป็นแม่ของลูกๆแล้ว ท่านก็ได้ ทำหน้าที่สมกับความเป็นแม่ ความเป็นแม่นั้นเป็นฐานะที่สำคัญมาก เพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ ในการเลี้ยงดูบุตรธิดาของท่าน ให้เติบโตทั้งทางกายและทางจิตใจ เลี้ยงดูร่างกายของลูก ให้มีความเติบโตไม่เป็นคนพิกลพิการ คอยอบรมบ่มเพาะ ให้จิตใจของลูก ให้ประกอบไปด้วยมีความเมตตาเอื้ออารี ให้มีนิสัยพูดจาไพเราะเรียกว่าวจีไพเราะ ให้บุตรธิดาของท่านนั้น มีน้ำใจสงเคราะห์ประชาชน และอบรมให้บุตรของท่านไม่เป็นคนลืมตนลืมตัว ฉะนั้นท่านจึงได้บุตรธิดาทั้งหมดทุกคน เป็นคนดีมีคุณภาพ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพุทธศาสนา มาจากคุณแม่มณฑา โหรวิชิต ที่ท่านตั้งจิตตั้งใจที่จะได้ดูแลบุตรธิดาของท่านให้เป็นคนดี นอกจากนั้นท่านยังเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีศรัทธาในการทำบุญทำกุศล ให้ทานก่อนกิน รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน เจริญพระกรรมฐานก่อนนอน ได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำตลอดชีวิตของท่าน และยังเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่เคยสร้างความขุ่นเคืองให้กับสถาบันแต่ประการใด กล่าวได้ว่าท่านมีฐานะเป็นอะไร ก็ได้ประพฤติตนดีสมกับฐานะของท่าน ตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิวัย ปัจฉิมวัย ถึงวัยสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไป ท่านก็ได้เพิ่มพูนคุณงามความดีสมกับฐานะของท่าน เช่นท่านขยันทำบุญ รำลึกนึกถึงพุทธคุณอยู่เป็นนิจ ทำจิตให้ผ่องใส ไม่โมโหโกรธาใครง่ายๆ เป็นการฝึกหัดจิตใจของท่าน ให้สมกับเป็นผู้รักสมกับความเป็นผู้ใหญ่ กล่าวโดยรวมแล้วชีวิตของท่านนั้น น้อมไปจิตใจของท่านน้อมไปในเรื่องบุญกุศลโดยตลอด เป็นไปดังพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ได้ชี้แจงแสดงแก่นางวิสาขา และประชาชนผู้สนใจในการฟังธรรมเมื่อครั้งพุทธกาล องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ทรงแสดงว่า ยะถาปิปุพราสิมหา กะทิรามาราคุเนพหู เอวังชาเตนะมัจเจนะกัตตพังกุสรังพหุง ซึ่งแปลว่า ผู้ที่เกิดมาเมื่อรู้ว่า ในที่สุดจะต้องตายจากโลกนี้ไป ควรจะได้ใส่ใจทำกุศลเอาไว้ให้มาก เหมือนช่างจัดดอกไม้ เป็นรูปต่างๆ เป็นพวงหรีด เป็นมารา เป็นมาลัย ที่สามารถจัดได้สารพัดรูปแบบ จากดอกไม้ทั้งหลายที่มีอยู่ในสวนในป่าในไร่ นำมากองไว้เป็นกองดอกไม้ใหญ่ แล้วนายช่างที่จัดดอกไม้ที่มีความฉลาด ก็สามารถเลือกเอาดอกนั้นเลือกเอาดอกนี้ มาทำเป็นพวงมาลัยบ้าง ทำเป็นพวงหลีดบ้าง หรือประดิษฐ์ประดอยเป็นรูปพรรณสันฐานต่างๆบ้าง เพราะอะไร เพราะว่าเป็นผู้ใส่ใจและมีความฉลาด ท่านอุปมาเรื่องนี้ฉันใด บุคคลทั่วไปก็ควรจะปฏิบัติตนฉันนั้น เมื่อเกิดมาแล้วไม่ควรมองข้ามเรื่องกุศล ควรจะได้เตือนตนอยู่เป็นประจำทุกค่ำคืน ว่าบุญกุศลนั้นเป็นที่พึ่งอันสำคัญของคน ตั้งอกตั้งใจทำบุญกุศลทุกรูปแบบ เหมือนดั่งนางวิสาขาเป็นตัวอย่าง นางวิสาขานี่ เป็นนักบุญชั้นแนวหน้า เป็นอุบาสิกาชั้นยอด นางได้จากโลกนี้ไปเป็นพันๆปี แต่ความดีของนางนั้นยังไม่ตายจากโลก นางวิสาขามีบุญส่งให้มาเกิด ไม่ใช่เฉพาะนางวิสาขาเท่านั้น แม้แต่ญาติโยมทุกท่าน ที่เกิดมามีชีวิตดังที่เห็นทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะเริ่มต้นที่ท้องพ่อท้องแม่ คือไม่ได้เริ่มต้นที่ครรภ์แม่ แต่เริ่มต้นมานานแล้ว มีกุศลสมบัติ จัดให้ส่งมาเป็นนั่นเป็นนี่ บางคนเกิดมาฉลาด บางคนเกิดมาโง่ บางคนเกิดมาตระกูลที่ร่ำรวย บางคนเกิดมาตระกูลที่อับที่ยากจน บางคนสวย บางคนขี้เหร่ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร เพราะกรรมเป็นเหตุ กรรมเป็นปัจจัย ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรู้ว่า ชีวิตของตนมาจากไหน ตายแล้วจะไปไหนไม่ค่อยมีใครรู้ แต่ว่าองค์สมเด็จบรมครูคือพระพุทธเจ้าของเรานั้น ท่านตรัสสอนเรื่องนี้ไว้นานมาแล้ว โดยที่พระองค์ตรัสไว้ว่า คนเราเกิดมาเพราะกรรมเป็นเหตุ เพราะกรรมเป็นปัจจัย โดยพระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตัง วิญญาณังพีชัง ตัณหาชนีหังเป็นต้น ก็แปลว่าคนเราเกิดมามีฐานะอะไร เป็นไปตามอำนาจของกรรม เหมือนกับนางวิสาขา เกิดมาในตระกูลคนที่ร่ำรวยมาก ในตระกูลไหน เกิดมาเป็นธิดาของธนญชัยเศรษฐี คุณแม่ชื่อว่าสุมนาเทวี ทั้งพ่อทั้งแม่มีฐานะดีทั้งสองตระกูล คุณพ่อนั้นเป็นลูกชายของเมณฑกะเศรษฐี วิสาขาจึงกล่าวได้ว่าเป็นลูกของมหาเศรษฐี เป็นหลานของมหาเศรษฐี นอกจากจะเกิดมาในตระกูลที่มีทรัพย์สินสมบัติมากมายยังไม่พอ วิสาขาผู้นี้ เป็นสตรีที่มีความงามครบทั้ง5ประการ 5ประการมีอะไรบ้าง ผิวงาม ผมงาม ฟันงามคือกระดูกงาม วัยงาม ผิวงาม ผมงาม กระดูกงาม เนื้องาม วัยงาม ผมงามยกตัวอย่างว่าผมของนางวิสาขานี้ ตั้งแต่ศีรษะ ยาวเฟ้ยลงมาจนถึง น่อง คือหมายถึงว่าจนถึง แข้งขา ยาวมาก แล้วปลายผมของนางนั้นก็งอนขึ้นอีกด้วย ไม่จำเป็นจะต้องไปเป่าไปเซ็ตให้เสียเวลา นี่เขาเรียกว่าคนผมงาม ผิวงาม ถ้าเป็นผิวดำก็เหมือนกับดอกอุบลเขียว ถ้าเป็นคนผิวขาวก็เหมือนกับดอกมะลิ มีความขาวนวลอย่างนั้น นี่ผิวงาม เนื้องามก็หมายถึงมีริมฝีปาก เป็นสีแดงเรื่อๆ ไม่ต้องใช้ลิปสติก กระดูกงามหมายถึงฟันงามนั่นเอง คือฟันเรียบสนิทชิดกัน ไม่มีช่องที่จะทำให้เศษอาหารเข้าไปติดค้างได้ วัยงามแม้อายุ120 ปีแล้ว หน้าตาผิวพรรณยังไม่เหี่ยวไม่ย่น คนทั่วไปไม่รู้หรือว่านางเป็นคนผิวงาม การที่นางมีความงามทั้ง5ประการนี้ถามว่าได้มาเพราะอะไร ตอบว่าได้มาเพราะบุญกุศล ที่ตนเคยทำไว้หลายยุคหลายสมัย บำเพ็ญกุศลครั้งแรกในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ เห็นสตรีท่านหนึ่งซึ่งใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทำให้นางเกิดศรัทธาอยากจะมีฐานะเช่นนั้นบ้าง จึงเข้าไปทูลถามองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ว่าถ้าตนอยากจะเป็นเช่นนั้นบ้างจะทำอย่างไร องค์สมเด็จบรมจอมไตรก็ตรัสว่า จะต้องบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาและอธิษฐานใจไว้ ต่อมา นางเกิดทันพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งคือพระกัสสปะพุทธเจ้า แล้วก็ตั้งความปรารถนาเช่นนั้นอีก พระกัสสปะพุทธเจ้าจึงได้บอกแก่นางว่า ความปรารถนาของเธอจะสำเร็จ ในยุคของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสมณโคดม แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนางวิสาขามีฐานะมั่งคั่งมีศรัทธา จึงทำบุญในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ ที่สำคัญก็คือว่านางเป็นญาติของพระศาสนาผู้หนึ่ง การที่คนเราจะเป็นญาติกับพระศาสนาได้นั้นส่วนใหญ่ มักจะอุทิศบุตรของตนบวชเป็นพระภิกษุบ้างเป็นภิกษุณีบ้าง ถ้าเป็นลูกชายก็บวชเป็นภิกษุ ถ้ามีลูกหญิงก็บวชเป็นภิกษุณี จึงจะได้ชื่อว่าเป็นญาติกับพระศาสนา ย้อนกลับมาดูคุณแม่มณฑา โหรวิชิตก็เหมือนกัน กล่าวได้ว่าท่านเป็นญาติกับพระศาสนา เพราะท่านบูชาพระพุทธเจ้าด้วยลูกชายของท่าน คือพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระศรีธรรมภาณี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รักษาการผู้อำนวยการสำนัก สอนศีลธรรมแก่เยาวชน ปัจจุบันนี้ท่านเป็นกำลังสำคัญ ของพระพุทธศาสนารูปหนึ่ง จึงกล่าวได้ว่าคุณโยมนั้นได้เป็นญาติกับพระศาสนา สมัยก่อนโน้น พระราชามหากษัตริย์ ต้องการที่จะเป็นญาติกับพระศาสนาพอมีบุตรธิดาก็อุทิศให้บุตรธิดานั้นบวชเป็นพระบ้างภิกษุณีบ้าง อย่างพระเจ้าอโศกนี่ ได้อุทิศลูกชายของตนบวชเป็นพระภิกษุในพระศาสนา แล้วก็ได้อุทิศลูกสาวของท่าน บวชเป็นนางภิกษุณีเหมือนกัน ลูกชายทรงพระนามว่ามหินทะเถระ ลูกสาวทรงพระนามว่าพระนางสังฆมิตา นี่เป็นตัวอย่าง จึงกล่าวได้ว่ากุศลนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนอย่ามองข้าม เพราะจะเป็นที่พึ่งติดตามเราไปในทุกภพทุกชาติ องค์สมเด็จพระบรมศาสดา จึงได้ตรัสให้นางวิสาขาหลังจากฉลองวัด นางฉลองวัดเสร็จแล้วนางก็มีความสุข แล้วก็เดินทำประทักษิณรอบวัด วัดบุพาราม หลายรอบเหลือเกิน ในขณะที่เดินไป นางก็แสดงความดีอกดีใจ แสดงอาการเริงร่าบันเทิงเริงร่าไป ทำให้พระทั้งหลายมองเห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติ ธรรมดานางวิสาขามาวัดทีไรนางก็จะมีความสำรวม แต่ว่าวันนี้ วิสาขาดูท่าจะไม่สบาย จึงนำเรื่องนี้ไปฟ้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้พระภิกษุทั้งหลายได้รับทราบว่า วิสาขาไม่ใช่ป่วย แต่เนื่องจากว่านางมีความปลาบปลื้มปีติยินดี ที่ได้มีโอกาสทำบุญสมความตั้งใจ อยากจะสร้างวัดก็ได้สร้าง อยากจะถวายทานก็ได้ถวาย ถวายจีวรเป็นจีวรทาน ถวายภัตตาหารเป็น สังฆทาน ถวายหยูกยาเป็นเภสัชทาน บำเพ็ญทานทุกอย่าง บัดนี้สมใจของนางแล้ว นางมีจิตใจผ่องแผ้วเป็นสุขมาก จึงได้แสดงอาการบันเทิงเริงร่าขึ้นมาเช่นนั้น แล้วองค์สมเด็จบรมจอมทันจึงได้แสดงพระธรรมเทศนาว่า ยะถาปิปุพราสิมหากริยามาราคุเนพหู เอวังชาเตนะมัจเจนะกัตตพังกุสรังพหุง แปลว่าเมื่อคนเกิดมาและจะต้องรู้ว่าวันข้างหน้าจะต้องตายจากโลกนี้ไป ในขณะที่เป็นอยู่ไซ ควรหมั่นทำกุศลเอาไว้ให้มาก ไม่ว่าจะเป็นกุศลแบบใดทำไว้ให้มาก กุศลทางกายกุศลทางวาจากุศลทางใจ อย่าได้ลดละ ตั้งอกตั้งใจทำให้มากเอาไว้ กุศลเหล่านี้จะได้เป็นที่พึ่งของเราทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ดังคุณแม่มณฑา โหรวิชิต เมื่อยังมีชีวิตท่านได้ทำกุศลทุกอย่าง บำเพ็ญกุศล ในฐานะเป็นลูก ที่จะพึงปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของท่าน บำเพ็ญกุศลในฐานะเป็นภรรยา ที่จะพึงปฏิบัติดีต่อสามีของท่าน บำเพ็ญกุศล ในฐานะเป็นแม่ที่จะพึงปฏิบัติดีต่อลูก บำเพ็ญกุศลในฐานะที่เป็นเพื่อน ที่จะต้องมีน้ำใจไมตรีที่ดีต่อเพื่อน ท่านบำเพ็ญกุศลเช่นนี้มาโดยตลอดเรียกกันว่าทำบุญไว้มากก่อนจากโลกนี้ไป อิมินากตปุญเยนะ ด้วยเดชะกุศลผลบุญ ที่คุณโยมแม่มณฑาได้บำเพ็ญให้เป็นมาโดยตลอด ขอกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงสำเร็จเป็นกุศลปุญญาราศี อำนวยช่วยให้ชีวิตของคุณโยม ประสบความสุขตามสมควรแก่คติวิสัยในสัมปรายภพ ให้สมกับเจตนาปรารภของลูกหลาน ให้สมกับความตั้งใจของพี่ของน้องเพื่อนพ้องและบริวารชน ขอให้บุญกุศล จงได้บันดาลให้ประสบแต่ความสุข ดังที่ปรารถนา ไม่ว่าจะสถิตณสถานณวิมานแห่งใด จงมีความสุขกายสบายใจ ประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา ให้เป็นไปตามความประสงค์ตามความต้องการของบุตรธิดาทุกประการ เทศนาบรรหารดังชี้แจงแสดงมาพอสมสมัยได้เวลา จึงขอสมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ไม่มีครับ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสา นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง